ได้เข้ามาที่จักรวาลซอมบี้กับอะตอมิก พวกเขาเลยได้ไปดูข้างล่างว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะตอมิกตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาไปดูไอ้เมืองก่อนว่าไอ้เมืองมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตึกนี้มันจะมีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นใครอ่ะ แกเป็นใคร แล้วแกเข้ามาไอ้นี่ได้ยังไง แกติดเชื้อแล้วนางโว้โว้ใจเย็นก่อนฉันน่ะไม่ได้ติดเชื้อใจเย็นก่อนนะ ถ้านายไม่ติดเชื้อนะนั่งเข้ามาก่อนสิ เข้ามานั่งคุย ไอ้พวกซอมบี้พวกนี้นี่มันกระจอกจริงๆ วันนี้ฉันจัดการซอมบี้ไปแล้วอ่ะตัวนะนั้นรู้สึกชิลๆนั้นรู้สึกนั้นไม่ค่อยเหนื่อยเลย ช่างเถอะเดี๋ยวกลับไปฐานทัพดีกว่ากลับไปพักผ่อน มันน่ารำคาญเท่ากับคนที่ฉันเคยเห็นขี้หน้ามาทั้งหมดเลย จริงด้วยฉันมีเพื่อนคนหนึ่งเขาไปล่าซอมบี้มา อีกสักพักหนึ่งเขาก็น่าจะกลับมาแล้วล่ะ เออช่างเถอะ ทำไมเพื่อนนายถึงมาช้าจัง พวกแกเป็นใคร แล้วพวกแกเข้ามาที่นี่ได้ยังไง เขาก็คือผู้รอดชีวิตเหมือนกับพวกเราไง แล้วพวกเขาจะมาอยู่ในกลุ่มของพวกเรา
อืมนั่นใครอ่ะสองคนนั้นเป็นใคร
ไอ้มังกรแกหายไปไหนมาว่าเออช่างเถอะฉันมีคนที่อยากให้แกแนะนำด้วย เขาชื่อดาร์กับอะตอเมียนะเขาคือคนที่เข้ามาในกลุ่มของพวกเราใหม่อะนะ ยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อมังกรนะเหมือนจะมีคนเพื่อนเข้ามาในกลุ่มของพวกเราอีกสองคนแล้วสินะ โอเคก็เช่นว่าแต่ผู้นายอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วเหรอเพื่อน แกนายไปสำรวจมานายได้อะไรติดมือมามั่งล่ะ ตอนนั้นตอนที่สังหาของอยู่ซันเจอซอมบี้เกือบมากกว่าหนึ่งร้อยตัวอีกเลยซันยิงพวกมันตายหมดเลยแล้วซันก็ลืมตัวไปว่าซันเก็บของเอาไว้ที่โกดังนายช่วยไปหา สงสัยมึงต้องโดนกูสนามหนึ่งแล้วต่อมึงจะได้แม่งไม่ลืมอยู่ที่นี่ไปนานๆเดี๋ยวนายก็เฉียงเองนะสังว่ามันโคตรจะแปลเลยดาสมีภารกิจให้นายทำภารกิจนี้ง่ายมากนายช่วยไปเอาของของไอ้นี่หน่อยที่มันลืมเอาไว้อะนะนายช่วยไปตามหาพระผู้เอกคนหนึ่งของฉันด้วยสิโอเคได้เลยเดี๋ยวฉันไปหาของให้แล้วฉันก็จะไปหาพระพวกของนายให้โอเคเดี๋ยวรอไม่นานมากหรอกนะว่านายไม่ควรใช้พลังวิเศษนะเพราะพลังวิเศษของจักรวาลของพวกเรามันดูสำคัญมากอืมมีคนส่วนน้อยที่สามารถใช้พลังพิเศษได้นะเพราะฉะนั้นนายควรที่จะเอาอาวุธติดตัวไปมากกว่าใช้พลังพิเศษนะโอเคนะ เอาจริงดิมีอาวุธแค่นี้เองเนี่ยนะบอกว่าจะมีอาวุธเยอะแม่งมีอาวุธน้อยชิบหายก็นั่นหนึ่งวันแม่งไม่มีอาวุธอะไรติดตัวเอาไว้เลยสักกันนะ เดี๋ยวนะแล้วกินมันเสียงกีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวฉันต้องรีบไปดูสักก่อน ทีนี้แกจะบอกฉันได้แล้วนะว่าของที่แกซ่อนจะเอาไปอยู่มันอยู่ที่ไหน มึงก็แค่บอกกูมาว่ายาที่แม่มึงเอาแอบเอาไว้มันอยู่ที่ไหน กูจะได้ปล่อยมึงไปเนี่ย มึงบอกมาได้แล้วนางฮะ แล้วกูจะปล่อยมึงไปบอกมาซะ วันนี้เป็นวันที่สดใสนร้องขังขานดอกไม้เบ่งบางไอ้วันดีๆแบบนี้คนหลังแกคนที่จะตายซะ จำว่าพวกเราต้องร่วมมือกันจัดการซอมบี้ซอมบี้อาวุธอยู่พอดีเลยมีปืนกับมีดนั่นนั่นนายเอาปืนไปเดี๋ยวต้องเอามีดแทง